ธัมมารามเถระวัตถุมปี แม้เรื่อง พระธรรมารามเถระ ธรรมปัตสะภิกขุวัคเค ในภิกขุวัคธรรมบท บัณฑิตเตนะบัณฑิตสมาหริตพัง ก็ควรประมวลมา ปฏิปติบูชาวะ การบูชาด้วยการปฏิบัติวะเท่านั้น บัณฑิตเตนะ บัณฑิตทัตตภาพึงเห็นอิติว่า สถุปสถาเป็นการบูชาอันพระบรมศาสดาทรงสรรเสริญ จะและอุตตมบูชา เป็นการบูชาอันสูงสุดเอวังด้วยประการฉนี้ ปนะเหมือนอย่างว่าปพชิโตบรรพชิต อามิสปูชิโกอามุสอามิสปูชโก ผู้บูชาด้วยอามิส ณธรรมานุธรรมปฏิปันโนนามะ ยังไม่ชื่อว่าปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรม ยะถาฉันใด คหัตโถ คฤหัสถ์ ตถา จักเป็นฉันนั้น นะหามิได้ หิความจริง คหัตโถ คฤหัสถ์ อามิสปูชโกปิ แม้ผู้บูชาด้วยอามิส ธรรมานุธรรมปฏิปันโนนามะ ก็ยังชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรม ตามสมควรแก่ธรรม เตนะเพราะเหตุนั้น ธรรมานุธรรมปฏิ ปัชนาธิการเร ในอธิการว่าด้วยการปฏิบัติธรรม สมควรแก่ธรรม คหัตถัสสะสำหรับคฤหัสถ์ มหาปริพานสุตตวรรณนายัง ในอรรถกถามหาปรินิพพานสูตร อาจอัฏฐ จาริเยนะ อันพระ อรรถกถาจารย์ บุตตังจึงกล่าวไว้อิติว่า บุคโลบุคคล ทานังเทติย่อมให้ทาน คันธปูชัง กโรติ กระทำการบูชาจะด้วยมาลาปูชัง และการบูชาด้วย ระเบียบ อิติดังนี้เป็นต้น หิความจริงคหัตโถคฤหัสถ์ อามิสปูชโกผู้บูชาด้วยอามิสกโรนตินามะกโรนตินามะ ชื่อว่า กโรติย่อมกระทำบูชา ล้มนะครับ ตาม โอวาทัง ตามพระโอวาทที่ สัทธาราที่พระบรมศาสดาทินโน ประทานแล้วอัตโนแก่ตน จะและ โอวาทการโกผู้กระทำตามโอวาท ปูเชตินามะชื่อว่าย่อมบูชา ถ้าใครจะไม่ล้มก็ได้นะครับ ก็บอกว่าโอวาทใด สัทธารา อันอันพระศาสดาประทานแล้วอัตโนก็แก่ตนกโรตินามะชื่อว่าย่อมกระทำตังโอวาทังซึ่งโอวาทนั้นนะครับ อันนี้รับอยู่กับอย่างนะครับ จะและ บุคคลบุคโลบุคคลโอวาทการโกผู้กระทำตามโอวาท ปูเชตินามะ ชื่อว่าย่อมบูชา ตัสมาเพราะฉะนั้นโสคหัตโถคฤหัสถ์นั้น ปูเชตินามะ ชื่อว่าย่อมบูชาสัทธารังพระบรมศาสดาคุเนนะ ด้วยคุณอัตโนของตน อามิสปูชากรณสังขาเตนะกล่าวคือการกระทำอามิสบูชา กเตนะอัตนา ที่ตนกเตนะกระทำ โอวาทานุรูปัง สมควรแก่โอวาท สัตถุ ของพระบรมศาสดาอิติ ดังนี้แล โยบุคโล บุคคลผู้ใด ปูเชติย่อมบูชา สักกโรติ สักการะปสังสันติสรรเสริญ สัตเต สัตบุรุษทั้งหลาย พุทธาธิเกมีพุทธเจ้าเป็นต้น อุกัตถีผู้สูงสุด ปูชนยภาวุ ปัก คะเต ผู้เข้าถึงความเป็นผู้ควรบูชา อนุปุเพมะนะตามลำดับ ภาระอเสวนายะ ด้วยการไม่คบคนพาลจะและ บัณฑิตเสวนายะด้วยการคบบัณฑิต ยถาวุตตายะตามที่กล่าว มาแล้ว โส บุคโลบุคคลผู้นั้น ปโปติ ย่อมประสบหิตสุขัง ประโยชน์เกื้อกูลและความสุข เอวังด้วย ประการฉนี้ โย ผู้ใด ปูเชติ บูชา อสันเต อสัตบุรุษ ตัพพิ ปริเต ซึ่งตรงกันข้ามกับสัตบุรุษนั้น โส บุคโลผู้นั้น ปโปติ ย่อมประสบ ทุกขัง ทุก ตระปัปเพในข้อนั้น อิมานิวัตถุนี้มีเรื่องนี้ นิทัศนานี้ เป็นอุทาหรณ์ กิระดังได้สดับมาเอกทาคราวหนึ่งเทวทัตโตพระเทวทัต ระโหคโตอยู่ในที่หลีกเล้น จินเตตวาคิดแล้วอิติว่า ปริสเอ่ออิติว่า เข้าตรงนี้นะครับเมื่อกี้เข้าผิด กิระได้ยินว่าเอกทาครั้งหนึ่ง เทวทัตโตพระเทวทัตระโหคโต อยู่ใน ที่ลับ จินเตตวาคิดแล้วอิติว่า อิเมภิกขู ภิกษุเหล่านี้ วิสุงวิสุงทราอเหสุง ต่างมีธุระคนละแผนกคนละแผนก เอวังอย่างนี้คือ ปริสาบริษัทสารีบุตร สะ บริษัทของพระสารีบุตร โมคคัลลานัสสะปริสา บริษัทของพระโมคคัลลานะ อหังปีแม้เรา นิหรามิก็จะจัดคันธทุรัง จะจัดคันธทุระธุระของคณะ เอกังอย่างหนึ่ง จะแต่ วินา เว้น ลาเพนะ นะเว้นลาภเสียณสักกะ นะสักกาไม่อาจ ปริสังอุปาเทตุง ไม่อาจให้บริษัทเกิดขึ้นได้ หันทะเอาเถิดอหังเรา เอกโตหุตวา จากร่วมมืออาชาสตุนาสัตถิง กับพระเจ้าอาชาสตู นิพเตสามิราพัง ให้ลาภเกิดขึ้น ดังนี้แล้ว อาชาสัตตุง อาชาตะอาชาตสัตตุง ให้พระเจ้าอาชาศัตรู ปสาเทสิเลื่อมใสแล้ว อิทธิปฏิหาริเยนะด้วยอิทธิปาฏิหาริย์ อาคาตะนเยนะ โดยนายอันมาแล้ว สังฆเพทกะขันธเก ในสังฆเพทกะขันธกะ โส อาชาสัตตุราชา พระเจ้าอาชาศัตรูโสนั้น ปาสาทิตอปสีทิตวาเลื่อมใสแล้วตัสสะเทวทัตสะ พระเทวทัตนั้น ปักไคหะยกย่อง ตั้ง เทวทัตตังพระเทวทัต นั้นอสันตัง ผู้เป็นอสัตตบุรุษ สักการังกตุกาโมมีความประสงค์จะทำสักการะ ตัสสะ แก่เธอ ปริจชิตวา ก็ทรงบริจาค พหุทานัง พระราชทรัพย์เป็นอันมาก วิหารังการเรตวา รับสั่งให้สร้างที่อยู่ ขยาสีสี ณขยาสีสะ อาทาสี ได้พระราชทาน ปัญจ ทาริ ปะ ทาริปากสตานิ สำรับอาหารห้าร้อยสำรับ เทวสิกัง ทุกๆวัน จะและ อคมาสิ ได้เสด็จไป เทวทัตตุปฐานัง สู่ที่บำรุงพระเทวทัต สายังปาตัง ทั้งเย็นทั้งเช้า โส เท้าเธอ ขเหตวา เชื่อ วัจนัง คำ เทวทัตตสะของพระเทวทัต คาเตตมา ปงพระชนปิตรัง พระราชบิดา ฉินทิตวา ตาดอุปนิสยัง อุปนิสัย มัคปฏิ ปฐมมัคคสะ แห่งพระ โสดาปฏิมัค อัตโนของพระองค์เสีย ปปติประสบทุกขัง ความทุกข์ เหตุถาวุตตะนเยนะ โดยในที่กล่าวไว้แล้วในหนหลัง